สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสวนบอนสีลูกอีสานอีกครั้งนะคะ วันนี้บีก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งให้นะคะ มีแต่หน้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ จะอยู่กระถาง 4 นิ้วนะคะ แต่บางต้นก็คือต้นใหญ่ต้นโตนะคะ สามารถเอาไปเปลี่ยนกระถาง 8 นิ้ว 9 นิ้วได้นะ ตามบีไปชมกันเลยค่ะว่ามีบอนสีอะไรบ้าง มาดูต้นที่ 1 ก็จะเป็นวันเสาร์นะคะ ต้นนี้อยู่ที่ 280
วันเสาร์ต้นนี้ฟอร์มสวยมากนะคะ แสงสะท้อนนิดนึงนะคะ ใบกลมสวยเลย ฟอร์มสวย
ๆ วันเสาร์ต้นที่ 2 290 บาทนะคะ เพราะว่าต้นใหญ่ขึ้นมา
วันเสาร์นะคะ กระถาง 4 ล้นๆเลยเนาะ <laughs> บีว่าจะเปลี่ยนกระถางก็เอามาขายก่อนนะ <laughs> ต้นนี้ขอที่ 290 บาท
ต้นนี้เทพสายรุ้งด่างสวยมาก ขอคนเลี้ยงเป็นนะคะ 290 บาท
เทพสายรุ้งด่างจึ้งๆสวยๆนะคะ ขอคนเลี้ยงเป็นนะคะ อยู่ 4 นิ้ว เอาไปเปลี่ยน 6 ได้เลยนะคะ
ศิลาหุ้มทองหน้าเทพนะคะ ด่างชมพูนะคะ ต้นนี้ 280 บาทค่ะ
ศิลาหุ้มทองหน้าเทพนะคะ ด่างชมพูสวยๆเลย ด่างทุกใบนะคะ ใบนี้ก็ด่าง ฟอร์มใหญ่
หน่อหน้าเมืองนนท์นะคะ ต้นใหญ่ๆด่างสวยๆ เอาไป 390 บาทค่ะ
ณเมืองนนท์นะคะ หน่อหน้าจึ้งๆ ด่างทุกใบสวยมากนะคะ อยู่กระถาง 4 ล้นๆเลยนะคะ นี่นะคะ หน่อ
รักเอยต้นนี้นะคะ มี 2 ต้นในกระถางนะคะ ขอที่ราคา 350 บาทนะคะ
รักเอยต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะ ส่วนต้นนี้เป็นหน่อนะคะ เอาไปผ่าหัวได้นะ หัวแต่อาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ได้
ต้นนี้เป็นหน่อนะเมืองนนท์ด่างสวยๆนะคะ ด่างสวยมาก เอาไปที่ 240 บาทค่ะ
หน่อนะคะ ณเมืองนนท์นะคะ สวยมากนะคะ ต้นนี้คือแบบโห เอาไปเปลี่ยน 6 นิ้วนะคะ อยู่ 4 ตอนนี้ด่าง
ต้นนี้ชื่อว่ามหาโชคมหาลาภนะคะ ฟอร์มสวยๆนะคะ 300 บาทค่ะ
มหาโชคมหาลาภนะคะ ด่างสวยมาก อยู่กระถาง 4 ล้นๆเลยนะคะ เอาไปเปลี่ยน 8 นิ้วได้เลยเนาะ สวยอ่ะ
ต้นนี้เป็นน้ำเมืองนนท์แผงนะคะ สวยมากนะคะ เอาไปที่ 190 บาทค่ะ ราชาวดีนะคะ ต้นนี้ 200 บาท ด่างสวยจึ้งเลยนะคะ
ราชาวดีนะคะ ด่างโหดมากนะคะ ต้นนี้อยู่ 4 นิ้วนะคะ ไซส์ใหญ่อยู่นะคะ ไม่เล็กเนาะ ด่างสวยจริงๆนะคะ ดู
ต้นนี้เป็น มณีจันทร์นะคะ200 บาทเอามาลดราคาให้สวยๆนะคะ
มณีจันทร์นะคะด่างกำลังสวยกำลังพอดีเนาะเอาไปทำจำนวนก็ไม่เผือกนะใบล่าสุดติดเหลืองด่างเหลืองนะคะ
เทพสายลุงต้นนี้นะคะมีให้ที่ราคา120 บาทต้นใหญ่ๆล้นกระถางเลยนะคะสวยเลย
เทพสายลุงนะคะใบล่าสุดด่างเหลืองสวยมากนะคะอยู่กระถาง4ล้นๆเลยนะเอาไปเปลี่ยน8ได้เลยนะคะ
ราชาวดีนะคะต้นนี้ใหญ่มากเอาไปที่360 บาทนะคะไปเปลี่ยนกระถาง 8-9 นิ้วได้เลยนะคะด่างสวยๆ
ราชาวดีนะคะอยู่กระถาง4แบบล้นๆดูรากนะคะต้นนี้น่าจะเริ่มมีหัวแล้วแหละ สวยเลยนะคะนี่
กอเกตค่ะมาลดราคาให้นะคะ150 บาทนะคะด่างสวยต้นใหญ่อยู่นะคะ
กอเกตนะคะด่างสวยเลยนะคะ อยู่4นิ้วแต่ล้นมากนะเอาไปเปลี่ยน8ได้เลยนะคะต้นนี้สวยจริงๆนะคะ
หมอชาญยุทธนะคะป้ายสวยๆมีใบเดียวแต่สวยมากนะคะ190 บาทค่ะ
หมอชาญยุทธนะคะใบเดียวก็เฟี้ยวได้นะคะสวย
ณเมืองนนท์นะคะต้นนี้สวยจึ้งนะคะเป็นหน่อนะคะขอที่280 ค่ะ
ณเมืองนนท์ต้นนี้เป็นหน่อนะคะด่างสวยเลยด่างพอดีนะคะนี่เป็นหน่อ ล้นมากนะ
เทพสายลุงนะคะจะบอกว่าแข้งด่างทุกใบนะคะเอาไปที่150 บาทค่ะ
เทพสายลุงด่างทุกใบเลยนะคะสวยๆกระถางสีล้นๆนะคะแบ่งปันไปเลี้ยงนะคะต้นนี้ราคาถูกๆเลย
เทพสายลุงอีกต้นนะคะต้นนี้ก็ด่างที่แข้งทุกใบนะคะไป120 บาทนะคะ
เทพสายลุงนะคะด่างสวยอยู่นะ กระถางสี
เทพสายลุงอีกต้นนะคะจะบอกว่าต้นนี้ใบล่าสุดด่างเหลืองสวยเลยเอาไปที่130 บาทนะคะ
เทพสายลุงนะคะสวยมากเลยใบล่าสุดเหลืองเลยนะคะกระถางสีล้นๆเลยนะคะ
ราหูอมจันทร์นะคะกำลังกัดสีสวยๆเลยนะคะต้นใหญ่เอาไปที่250 บาทค่ะ
ราหูอมจันทร์นะคะกำลังกัดสีสวยๆเลยนะอยู่กระถางสีล้นๆนะคะเปลี่ยน8ได้เลย9นิ้วก็ได้นะศิลาหุ้มทองนะคะสวยๆเลยน่าจะเริ่มมีหัวเท่านิ้วโป้งแล้วนะคะเพราะว่านี้ลงปลูกนานแล้วนะคะสำหรับศิลา หุ้มทองต้นนี้มีด่างเหลืองติดมาด้วยนะคะกระถางสีล้นๆเลยนะคะ ศิลาหุ้มทองต้นนี้ สวยอยู่นะคะต้นนี้ ออกด่างๆนะคะ ศิลาหุ้มทองนะคะ สวยดีแอบมีเหลืองๆด้วยนะเนี่ย 4 นิ้วนะคะ ศิลาหุ้มทองต้นนี้จะออกแบบด่างน้ำตาลนะ แต่พื้นก็จะออกแบบเขียวๆหน่อยนะคะ ล้น
สำหรับบอนสีวันนี้ก็จะมีค่าส่งเหมา 60 บาท สั่งกี่ต้นก็ 60 บาทนะคะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะสำหรับโทรสั่งนะคะ 094-241-4563 หรือว่าจะแอดไลน์ ID บนหน้าจอที่ขึ้นให้นะคะ ไม่ต้องสั่งใต้คลิปนะคะ ให้โทรมาหรือว่าให้แอดไลน์ ID มานะคะ มาคุยกันเนาะ ก็บอนสีวันนี้บีคัดหน้าสวยๆมาให้เลยนะคะ ก็เอาไปเปลี่ยนกระถางเป็นไซส์ใหญ่ได้เลยเนาะ ใครชอบก็อุดหนุนบีได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ